เอาแบบไม่เวอร์นะชาวปทุมธานีแต่โบชอบปิ้งย่างเกาหลีร้านนี้มากๆ ของเขาคุณภาพจริงหมูดีเนื้อดีของกินเล่นเยอะมากแล้วไม่จำกัดเวลา แล้วราคา 349 รวมน้ำ refill เราจะได้กินหมูไดเอทด้วย ร้านเนี้ยโบตักสนุกตักมันมากเราเชื่อว่าหลายคนก็ชอบเหมือนกันเพราะแป๊บเดียวคนแน่นร้านแล้ว
พิกัดร้านเนี้ยจะอยู่ลำลูกกาคลอง 2นะตรงตลาดนานาเพรส
ขับเข้ามาด้านในสุดได้เลยที่เนี่ยที่จอดรถเพียบ ถึงแล้วร้าน Bulgogi Korea Premium บุฟเฟ่เดินเข้ามาอย่างแรกก็จะเจอกับเจ้าตู้บ่มหมูไดเอทอันนี้ก่อนเลย ที่เนี่ยร้านใหญ่มากนะแต่ถ้ามาช่วงติดเที่ยงก็คือคิวยาว
คือแค่โบเดินเข้ามาในร้านก็สนุกแล้วคือของให้เลือกเยอะแบบมากๆไปไหนเราไปเริ่มตักด้วยกันเลยเริ่มจากเนื้อสัตว์ก่อน
มีทั้งหมูสามชั้นสันคอเนื้อไก่หมักซอสต่างๆ คือมันตักสนุกตักเพลินโบชอบมากเลยอะ
มาต่อกันที่ตู้นี้มีหมูสไลด์เนื้อสไลด์เป็นเสือร้องไห้
แล้วดูดิคือเนื้อเขาน่ากินมาก
ยังนะทุกคนอย่าเพิ่งเปิดเตาตอนนี้เราต้องไปดูของกินเล่นกันก่อน โอ้โหทั้งซุปทั้งผัดทั้งของทอดคือเยอะมาก หันไปเอาไก่จานนี้หมดแต่แป๊บเดียวคือมาเติมของให้แล้ว ที่เนี่ยบอกว่าเขาเติมของกันค่อนข้างเร็วเลยพนักงานเยอะของหมดแป๊บเดียวก็มาเติมให้ใหม่แล้วแล้วไปที่โซนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสุกี้และแน่นอนว่าต้องมีซัมจังและที่โบประทับใจสุดคือโซนเนี้ยมีงาให้ตำด้วย เอาล่ะตอนนี้ของเต็มโต๊ะก็พร้อมเปิดเตากันได้เลย แล้วที่เนี่ยสั่งอาหารปรุงใหม่ได้ด้วยนะยื่นใบนี้ให้พนักงานได้เลยป้าทุกคนกว่าจะได้เริ่มย่างกันคือโบอยากกินแล้วหั่น3ชั้นให้พอดีคำแบบเนี้ยแล้วเอามากินกับใบงาใส่เครื่องเคียงนิดหน่อยแล้วตบท้ายด้วยซัมจังโบว่าที่เนี่ยเขาใช้ของคุณภาพดีมากเลยนะหมูเขาชิ้นใหญ่แต่ยังคงความนุ่มฉ่ำอยู่แล้วคือเขาบริการดีมากเลยนะกระทะดำนิดเดียวเขาก็มาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วแล้วรอแป๊บเดียวนะของที่เราสั่งไปตะกี้ก็มาเสิร์ฟแล้วโบสั่งมาเป็นมาม่าเกาหลีเผ็ดซีเลยอันนี้กับพิซซ่าให้ย่างหมูกันสะใจแล้วโบแนะนำให้เดินมาที่ตู้ของหวานอันนี้มีทั้งผลไม้แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะเค้กกล้วยหอมอันนี้น่ากินมากก็คือวันนี้แบบอิ่มอร่อยคุ้มสะใจสุดๆโบแนะนำตามกันมาได้เลย